ไอจากโรงเรียนหมูทอดกระเทียมเนี่ยโคตรเก่งเลย
เออเราจะชนะได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเรายังมีหินเวทมนต์โคตรโกงอยู่ ตอนนี้เป็นการแข่งขันของโรงเรียนผัดซีอิ๊วและโรงเรียนผัดหมี่เหลืองนะครับโดยโรงเรียนผัดซีอิ๊วจะมีน้องนาวาและน้องนาวีและโรงเรียนผัดหมี่เหลืองจะเป็นน้องเจมและต้นโมนะครับขอให้เตรียมตัวกันได้แล้วอีกหนึ่งนาที ไปไปดูการแข่งขันกัน
ได้ได้
โอเคครับโรงเรียนแรกที่ออกมาก็คือโรงเรียนผัดหมี่เหลืองนั่นก็คือน้องเจมนั่นเองโอเคครับผู้แข่งขันจากโรงเรียนผัดซีอิ๊วมาแล้วก็คือนาวีนั่นเองครับ การแข่งขันจะเริ่มภายในสาม สองหนึ่งเริ่มได้
เฮ้ยไม่ใช่สิฉัน
<laughs> แค่นี้แกก็ ใช้เวทไม่ได้แล้วนาวีเป็นฝ่ายชนะเป็นไปได้ยังไงอ่ะก็ไอนาวีมันไม่มี ไม้กายสิทธิ์แล้วอ่ะทำไมฉันถึงแพ้ล่ะตามกฎข้อที่สิบสองครับ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำไม้กายสิทธิ์หลุดจากมือคู่ต่อสู้ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามปากฝ่ายนั้นแพ้ทันทีอ้าว
นี่แหละครับผลของคนไม่อ่านกฎ
ชนะเฉยเว้ย
ไม่ไม่น่าเลยกูแพ้แน่ๆเลย โอเคครับเออทีมงานครับไปหยิบไม้กายสิทธิ์น้อง นาวีกลับมาทีครับการแข่งขันขั้นต่อไปจะเป็นการแข่งขัน
และนี่ลูกฉัน แพ้ หรอ โอ้ยมันโง่แท้ไม่อ่านกฎ
ต่อไปครับเป็นการแข่งขันระหว่างน้องต้นโมกับน้องนาวีดูกันนะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะภายในสาม สอง หนึ่งเริ่ม
เราต้องห้ามประมาทกับหมอนี้เด็ดขาด เมื่อกี้รุ่นพี่เจมส์มาสู้ด้วย แล้วก็ไม่กี่วินาทีก็แพ้ไปเลย แถมยังร้องไห้ ฉันต้องคิดมากๆก่อนจะทำอะไรกับไอ้เจ้าหมอนี่
ยืนมืออะไรอ่ะโอ้เหมือนน้องต้นโมกำลังตั้งท่าอะไรบางอย่างครับ เอ้ย เอาง่ายกว่าที่คิดแฮะแล้วทำไมเมื่อกี้รุ่นพี่เขาถึงร้องไห้กันล่ะ แล้วในตอนนี้คู่ของน้องนาวีก็ได้ออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือน้องนาวานั่นเองเอาเห็นชื่อนาวาก็นึกว่าจะเป็นผู้ชายซะอีก แอล จี บี ที คิว พลัส อย่าอย่าพูดมากมาสู้กันเถอะการต่อสู้จะเริ่มภายในสาม สอง หนึ่งนี่ฉันคงจะไม่ไหวแน่เลยเนี่ย คงต้อง เมื่อว่าในตอนนี้นาวาจะหยิบศิลาเวทของเขาขึ้นมาแล้วนะครับ
นี่มันศิลาเวทแบบไหนกันเนี่ย ฉันจะประมาทไม่ได้
มาฮิ อะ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 
จะทำไมผมถึงขยับไม่ได้
ต่อไปก็
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกคิดจะทำอะไร นี่มันคิดจะทำอะไรกันเนี่ย
อ่ะอ่ะ ก็หมายความว่าน้องนาวาชนะนะครับผม
น้องนาวา น้องนาวาหยุดก่อนเพื่อนจะตายแล้วน้องนาวา
ใกล้จะถึงตาพวกเราแล้วนะ ใครจะไปก่อนดีอ่ะ
ฉันไม่แน่ใจอ่ะ
เออเออ ฉันมีแผนอยู่ ฉันมีแผนอยู่ เดี๋ยวให้เธอไปก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่าเวทธาตุของเธออะโคตรเร็วเลยไง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเล่าแผนการให้ฟัง คืออย่างนี้นะ ให้เธอออกไปก่อน แล้วไม่ว่าจะเจอใครก็ตามอ่ะ ให้เธออ่ะใช้เวทเปลี่ยนแปลงอ่ะ เปลี่ยนให้อากาศมีสีมีรูปร่างคล้ายหิน แล้ว พอเขาตกใจใช่ไหม แล้วจากนั้นน่ะ ให้เธอร่ายเวทธาตุ ให้เธอร่ายเวทธาตุใส่เขาใช่ไหม ให้เป็นเวทไฟ จนกว่าเขาจะยอมแพ้เลยไงล่ะ <laughs>
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นเอาแผ่นนี้แหละ
เออ และเธอก็ ทำนี้ไปทั้งสองคนเลยนะ ชนะใสๆแน่นอน
โอเคครับ การแข่งขันคู่ที่สามโรงเรียน ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวและโรงเรียนผัดกะเพราทะเล ไม่ข้าวโพด ขอให้เริ่มการแข่งขันได้แล้วครับ
โอเคเธอออกไปเลย เดี๋ยวฉันจะรอดู
ได้เลยช็อกโกแลต โอเคครับ เหมือนว่าโรงเรียนหมูสับผัดกะเพราไข่ดาว น้องคนแรกที่มาแข่งขันก็คือ น้องยกนั่นเอง แล้วก็ฝ่ายของโรงเรียนผัดกะเพราทะเลไม่ข้าวโพด
ชื่อยาวจังเนี่ย
เหมือนว่าจะเป็นน้องคิมนะครับ ทั้งสองคนเตรียมตั้งใบกระทาไว้ให้ดี เพราะการแข่งขันจะเริ่มภายในสาม สอง หนึ่ง
ช่วยพูดคำอื่นมั่งได้ไหมเริ่มเบื่อแล้ว
ไอ้นี่น่าจะง่ายอยู่นะ ทำอะไรอ่ะ ทำหน้าอย่างกับปวดขี้อ่ะ
ลองดูบนหัวนายดูดิ
อะไรของมันเนี่ย อะไรมันจะอยู่บนหัวฉัน นี่เห็นไหมนี่ฉันรับได้เนี่ย
แอหลงกลแล้ว
เธอหมายความว่าไงว่าหลงกลน่ะ เนี่ย ฉันน่ะ รับหินก้อนตั้งใหญ่ได้เนี่ย โคตรเท่โคตรหล่อโคตร smart โคตรหมาน ว่าแต่ทำไมหินมันเบาแปลก
ซ้อมเสร็จแล้วเว้ย
ๆหมายความว่าไงอ่ะ
เฮ้ยน้องหยุดก่อนน้องหยุดก่อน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 
หยุดก่อนดิหยุดก่อนหยุดก่อน
โปรดติดตามตอนต่อไป